สวัสดีปีใหม่ยังมอมฮะ ปีใหม่ยังแดก แดก เนี่ยแดก เอ้าเสียงบุ้งเมื่อกี้ เอาสิฮะ ฮะ ไม่กล้าออกบ้านแต่เช้า เอฟ ซี กลัวครับผม คืนเสียงผู้หนีกันลืมลำลำหมดหนีกันแหลกลาแล้ว ก็อยู่อย่างนี้ทุกวัน เอฟ ซี นี่ฮะบรรยากาศเช้าๆวันนี้ นี่น้องแลน วันนี้พาเที่ยวแกง ทำอะไรกันแล้วนะถัง ฮะ ฮะมอม ทำอะไรกันนะฮะ ฮะนี่ซ่านเลยแท้นี่ซ่านเลยอะไรกันนะ ถัง ไปกัน เช้านะไปไปกันวิ่งก่อนหนี หนีพาไปเที่ยวหรอก รู้ป่ะ มานี่ นั่งลงก่อนนั่งเลยนั่งลงนั่งไปนั่งลงดีๆเช้าๆอะนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่แล้วอ้าวปีใหม่แล้วสวัสดีครับนะ อ่าอ้าว แซกสวัสดีปีใหม่ยังมอมนี่มอม อ่าแซกสวัสดีปีใหม่ด้วยนะเนี่ยมอมไอ้นั่นไม่สนใจเลยขัดมันขันหมัดลงไปลงไปลงไป ลงไปเพื่อนไม่ได้ ปูตินมานี่นี่ปูตินนะ สวัสดีปีใหม่ยังปูตินนะอ่ะนี่ถังข้าตะกร้าแล้วทั้งถังชอบตะกร้าไง ฮะนี่นางมาการเร็ต อืมนะปีใหม่เลฟซีคิดใหม่ทำใหม่ครับผมขอบคุณมากฮะที่ให้กำลังใจมา เยอะแยะมากมายครับผม ก็สู้ต่อครับทำกันจนกว่าจะตายกันไปข้างนะงานนี้คงจะไม่หยุดแน่นอนยูทูบเบอร์ครับผม <laughs> ใจรักครับผมได้อะไรไม่ได้อะไรผมก็ไม่สนใจครับ เอฟ ซี ลุงทำลุงตลอดฮะ คนดูลุงก็ทำไม่ดูลุงก็ทำเพราะ เราถามตัวเองว่าถามใจเจ้าของว่า นั่นแหละคือความสุขของเราครับผมแค่นี้มีความสุขแล้วต้นมะนาว เอฟ ซี บ้านลุงสมบูรณ์ครับผม มะนงมะนาว ไม่นอนบ้านก็หรอกนอนข้างล่างฮะบรรยากาศมันดีครับผม มอม ไงถางหนาวไหมล่ะ เดี๋ยวหน้าตาเล็กๆเดี๋ยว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  ไม่ มอม มาดิมา มาดิมาดิมาดิดิรายงานตัวกัน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเตียงตาหักอย่างเงี้ยน่ะอย่ามาขึ้นเตียงตาแท็กอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับอ่าเอาสขวาข้ามขวา เพื่อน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 ละเพื่อนละไม่ขึ้นเพื่อนจะหักมันขาดย้อนไอ้พวกเองเห็นไหมเนี่ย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  เตียงตามันขาดหมดแล้วนอนอย่างเงี้ย เอฟ ซี สบายใจ ก็มาผูกตาหลอยขึ้นมาบนเตียงตานะไอ้มอมเลยฮะหลอยมาบนเตียงตาเนี่ย อ่ะหลอยบนเตียงตาเนี่ย ทะลึ่งอะทะลึ่งอะไอ้ได้ได้โอกาสแล้วได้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 โอกาสแล้วไอ้หน้าเป็นนะ เอฟ ซี ขอบคุณครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผมโชคดีนะฮะปีใหม่นี้สุขภาพกายแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากซีเบาๆเช้า